สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวไลน์เกมเศรษฐีที่น่ารักทุกท่านนะครับผมวันนี้จะมาเปิดรางวัล แพ็กกาจตัวละคร S บวกฉลองครบรอบ 5 ปีนะ วัตถุดิบเนี่ยหาได้จากด่านรถไฟนะครับผมเล่น 3 เกมก็จะได้การ์ดวัตถุดิบมา 3 ใบนะ เมื่อสะสมครบ 3 ใบก็จะแลกฉลองครบรอบ5 ปีแพ็กกาจตัวละคร S บวกได้ถ้าสะสมครบ 10 ใบก็จะแลกฉลองครบรอบ 5 ปีแพ็กกาจตัวละครสุดฮิต S บวกได้นะครับผมสะสมครบ 30 ใบ ก็จะแลกฉลองครบรอบ 5 ปีแพ็กกาจตัวละครซุปเปอร์ S บวกนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันมีอะไรบ้างในข้างในนั้นนะ เรามาเปิดฉลองครบรอบ 5 ปีแพ็กกาจตัวละคร S บวกกันเลยโดยจะใช้ 3 ใบแรกนะครับผม ไปแลกเลย อะไรเอ่ย My Melody มิลาดนะครับผม โหการ์ดแลทั้งนั้น คานลิฟ ผู้กองไดอาน่าเฮ้ยไม่มีทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ดาลี่เหรอ ดาร์กเตียวเซียนอลิส สดวายนำ โอ้ชื่ออ่านยากแท้ ต่อไปก็สะสมครบ 10 ใบนะครับก็จะแลกตัวละครสุดฮิต S บวกได้นะสุดฮิต S บวกมีเฟลาดาร์กเนอร์โกลเด้นเทพิอูนดาร์กเอเทลไมอาดาร์กเนวานามอร์กันนาดาร์กแอตตานะครับผม ไปเปิดกัน ดาร์กเอเทล ดาร์กเนวานาโอ้โห ดาร์กแอตตา3ใบล่างมารัวๆเลย และก็มาถึงไฮไลท์ของงานนะครับผม ฉลองครบรอบ 5 ปีเปิดแพ็กกัดตัวละคร S บวกนะหลังจากที่เราสะสมการ์ดวัตถุดิบได้ 30 ใบนะ อ่ะ ก็จะมีพระสุทนไซเบอร์ป๋องแป้งยมทูตกูยงไว้วัสัน ดาร์กมโนลา โกลเด้นสกาดี้เทพีอูนมโนลาแล้วก็สกาดี้นะครับผม การ์ดในเนี้ยผมก็มีเกือบหมดแล้วแหละขาดเทพีอูนนี่แหละ ที่ยังไม่มีนะ ป่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่ามันจะได้อะไร เปิดเลยอึ๊บ เทพธิดาอู สมใจยากเลย ตัวนี้แหละที่อยากได้ อ่ะคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมหวังว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะได้ของดีๆกันนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย